รู้หรือไม่คะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถิติความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวของไทยมีแนวโน้มพุ่งขึ้นสูงถึง สาม เท่า และมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผู้ถูกกระทำเป็นผู้หญิง เพราะอะไรความรุนแรงในครอบครัวเป็นปัญหาที่ถูกพูดถึงมานานหลายปี แต่ยังคงมีแนวโน้มพุ่งขึ้นสูงเรื่อยๆ วันนี้ TNN Explains จะมาอธิบายให้ฟัง ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าปัญหาเรื่องความรุนแรงในครอบครัวยังคงเป็นปัญหาอันดับต้นๆของไทยที่ต้องเร่งแก้ปัญหา ซึ่งหากย้อนไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไทยเป็นประเทศที่ติด หนึ่งในสิบ อันดับของโลกที่มีการใช้ความรุนแรงต่อผู้หญิงและเด็ก ข้อมูลล่าสุดจากมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลพบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แนวโน้มก่อเหตุความรุนแรงในครอบครัวเพิ่มขึ้นกว่า สาม เท่า โดยมีรายงานข่าวถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เหตุการณ์ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มีการรายงานข่าวในลักษณะเดียวกันอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสาม เหตุการณ์ นอกจากนี้ข้อมูลจากศูนย์ปฏิบัติการกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวเผยว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้ตกอยู่ในสถานการณ์ความรุนแรงในครอบครัวทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด ราย เท่ากับว่ามีผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงเฉลี่ยอยู่ที่ หก รายต่อวัน และตัวเลขดังกล่าวมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นสูงทุกปี โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานทั้งหมด สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ราย และความรุนแรงส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นในบ้าน ส่วนใหญ่ผู้กระทำความรุนแรงในครอบครัวประมาณ เก้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ชาย ขณะที่ แปดสิบสองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ผู้ถูกกระทำเป็นผู้หญิง โดยในจำนวนนี้ประมาณ หกสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตัดสินใจที่จะไม่เข้าแจ้งความดำเนินคดีเมื่อเกิดเหตุความรุนแรง ซึ่งความสัมพันธ์ของระหว่างผู้กระทำและผู้ถูกกระทำส่วนใหญ่อยู่ในรูปแบบของสามีภรรยาปัจจัยที่เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดความรุนแรงในครอบครัว สาม อันดับแรกได้แก่ปัญหายาเสพติดคิดเป็น สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ รองลงมาเป็นสุรา สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และอันดับที่สาม คือเรื่องของความหึงหวงคิดเป็น สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยรูปแบบความรุนแรงแบ่งเป็นความรุนแรงทางด้านร่างกาย ห้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้านจิตใจ สามสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ความรุนแรงทางเพศ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และมีผู้เสียชีวิตจากเหตุความรุนแรง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และถ้าหากไปดูตัวเลขภาพรวมจากข้อมูลองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ จะพบว่าผู้หญิงเกือบ หนึ่งในสาม ทั่วโลกตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงด้วยเหตุแห่งเพศ หรือ Gender-Based Violence อย่างน้อย หนึ่ง หรือ สอง ครั้งในชีวิตของพวกเธอ จากรายงานการช่วยเหลือผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าได้มีการช่วยเหลือไปแล้วกว่า สองพันสามร้อยสิบสอง ราย โดยในจำนวนนี้แบ่งเป็นเพศหญิง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ราย และเพศชาย สามร้อยแปดสิบเอ็ด รายสำหรับการรับความช่วยเหลือของผู้ประสบความรุนแรงด้วยเหตุแห่งเพศ ประเทศไทยมีระบบการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบความรุนแรงด้วยเหตุแห่งเพศในมิติต่างๆ ดังนี้ ด้านสังคม ผู้ประสบความรุนแรงด้วยเหตุแห่งเพศและเหตุอื่นๆ สามารถเข้ารับความช่วยเหลือผ่านการแจ้งเหตุที่ หนึ่งสามามศูนย์ศูนย์ ซึ่งดูแลโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ด้านสุขภาพ ผู้ประสบความรุนแรงด้วยเหตุแห่งเพศและเหตุอื่นๆ สามารถเข้ารับความช่วยเหลือผ่านการเข้ารักษาที่ศูนย์พึ่งได้ โอ เอส ซี ซี ในโรงพยาบาลของรัฐทุกระดับทั่วประเทศ ซึ่งดูแลช่วยเหลือเด็ก สตรี และคนทุกกลุ่มวัยที่ถูกกระทำรุนแรง สองแสน กว่าราย ซึ่งค่าใช้จ่ายอยู่ภายใต้การดูแลของหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ แตงได้มีโอกาสสัมภาษณ์แบบใกล้ชิดกับ ดี เอ เอ คีตา ซึ่งเป็นผู้ช่วยเลขาธิการสหประชาชาติ และเธอยังดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการบริหาร ยู เอ็น เอฟ พี เอ ซึ่งเป็นองค์กรที่ทำงานอย่างใกล้ชิดกับศูนย์พึ่งได้ กระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อให้ประเทศไทยมีแนวทางปฏิบัติงานในการประสานงาน เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบความรุนแรงด้วยเหตุแห่งเพศ
The first is the coordination, intersectoral ministry coordination. You know, violence is not only one sector. Maybe social service, Minister of Social Affairs can be taken care of, but you need the Minister of Interior and Justice. You need the Minister of Health, of course, obviously, but you need the Minister of Economy and Planning to ensure that all sectors can talk to, together and give enough resources to add to the universal health coverage that Thailand gives already to make sure that we can get an insurance law, more resources, that everything can be taken care of. I think that would be what I would recommend. Better strengthen the coordin- existing coordination.
ทั้งนี้ปัญหาเรื่องความรุนแรงในครอบครัวตลอดจนปัญหาความรุนแรงต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทยยังคงเป็นข้อท้าทายสำหรับประเทศไทยในการรับมือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรที่กำลังรับมือกับสังคมสูงวัย สังคมดิจิทัล และการพัฒนาทางเศรษฐกิจที่ยังคงมีความเหลื่อมล้ำของกลุ่มประชากร และเป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกัน ไม่นิ่งเฉยต่อความรุนแรงที่เกิดขึ้นทุกประเภท ไม่ว่าผู้ถูกกระทำจะเป็นเพศไหนก็ตาม